ค่ะ วันนี้พามาชมต้นมะขามเทศนะคะ ขึ้นได้สวยงามมากนะคะ แล้วก็มีต้นองุ่นนะคะ แซมมานะคะ ต้นองุ่นก็ทำจากดินนะคะ เราเอามาจัดโชว์ดูกับต้นต้นไม้จริงๆ ก็ดูสวยดีนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ สวยสวยสวยบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ต้นมะขามเทศก็องุ่นค่ะองุ่นองุ่นนะคะ กินไม่ได้จะชมได้จ้า นี่นะคะก็มาชมนะคะ นี่ก็เป็นต้นองุ่นนะคะ เราก็เอามา นี่เอามาตั้งเอามาเอามาลงมาโชว์นะคะ เอามาโชว์นะคะ องุ่นองุ่น ค่ะมาตั้งโชว์ค่ะมาชมบรรยากาศข้างบนนะคะ ก็มาทำมา ทำดูนะคะมะขามเทศที่เราเพาะเอาไว้ยังไม่ไปลงดินนะคะ ก็โตขึ้นงามขนาดนี้นะคะ ลมพัดปิ้ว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 สวยนะคะ พร้อมเอาเอาองุ่นดินนะคะนะคะ กินไม่ได้แต่ชมได้นะจ๊ะ นี่อารมณ์พัดเย็นมากนะคะ วันนี้บรรยากาศดีมากข้างบนเนาะ บรรยากาศช่วงนี้จะดีนะคะ ต้นมะขามเทศเราเพาะจากเป็นเมล็ดนะคะตัวนี้เขาโตแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้ไปต่างจังหวัดนะคะ ไปต่างจังหวัดเราก็จะไปเป็นต้นมะขามเทศนะคะ ขามเทศอร่อยเป็นของโปรดของชอบด้วย นะ ก็จะได้มีไม่กี่ต้นได้ไหมคะ ได้ขึ้นได้แค่นี้เนี่ยค่ะ เราเอาไปลงดินแล้วนะคะ ด้วย ต้นมะขามเทศโชว์คู่กับองุ่นค่ะองุ่นปลอมๆ องุ่นปลอมๆมันก็ดูว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะ เราสบายใจดูมามาชมข้างบนบ้านนะคะ มาชมต้นไม้อากาศมันร้อนจริงๆนะคะ ก็ต้องมาทำคลิปสบายๆอยู่บนบ้านนะคะ ก็ขอเป็นคลิปสั้นๆนะคะ แค่นี้แหละค่ะ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขเดินทางไปไหนขอปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ บ๊ายบายจ้า